ห้องนี้หลอนว่ะ อุ๊ย
เคียเลือดเต็มขี้เลย
ขี้ส้วมไม่ใช่ขี้เหี้ย เฮ้ยดับหน่อยดิเพื่อน
อ่า
I need some help.
กูไม่เฮล
อ้ายโดนไฟเผาตาย
Hello.
เข้าเลยนุ
Hello.
หากุญแจใช่ไหม
เฮ้ย เราเจอของดีเว้ย
กุญแจ ในห้องนี้โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นลังเลย
หัว มึงได้แบบ hard ปะเนี่ย
มันปรับไม่ได้ไม่มีปรับไม่มีปรับระดับนะฮะเกมนี้
อ๋อ
บอกไว้ก่อนเลย
เนี่ยก็โดน โดนอย่างไรก็
โอ้ไอสัตว์เอ้ยสะดุ้งนิดหน่อยนะเกิด
เจอ เจอกัน
เจอดิ
อาการสะดุ้งนะครับ
มันเจิดเลยเจอ
นี่ไงเราต้องมาห้องนี้ป่ะ ใช่ป่ะเนี่ยมันมีสวิตช์กดด้วยเห็นป่ะ
มันล็อกไว้ ต้องหากุญแจก่อน
แล้วมันจะไป
เวียนหัวต้องหากุญแจ
แจงไม่เจออีกเหรอ
ยังเลย
เจอแต่มีดเนี่ย
เบื่อตรงนี้แหละกุญแจเนี่ย
เอามาปอบ
ตัวดีเลย
เอา
เอ้ยอยู่ในห้องนั้นแน่เลยว่ะ
ไปดูมาแล้วไม่มี
ห้องฝั่งนู้นอ่ะ มันมันมีอยู่ฝั่งเดียวแล้ว
อ่าเรา
ตอนนี้ฮะเรา
ไปหากุญแจเหมือนเดิม
ภารกิจต่อไปนะครับเอ้ยภารกิจปัจจุบันดิ
ให้ไปเคาะไอ้นั่นเปล่า
การหากุญแจนะครับ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วคุณผู้หญิงคุณผู้หญิง
ไหนวะ
<laughs> คุณเรียกอย่างนี้ดิ
อะไรเนี่ยเราเดินผ่านมาได้อย่างไร
นี่ไง เออกุญแจนั่นเอง
นี่ไงไอโฟนดังเลย ทุกครั้งที่
อ้าวเฮ้ยเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
ทำภารกิจสำเร็จ จะมีเอ่อเครื่อง
ไอ้โล้น หันหน้ามานี่โล้น เราจะไขท้องท่านนะฮะสะดือจุน
เราส่องสปอตไลท์นะ
เอาเหี้ยโดน
ไอ้ล้นเสียดคอ
ไปเดี๋ยว มืดนะฮะเกมนี้มืดมากไม่รู้ว่าไฟที่นี่ทำด้วยอะไรหลอด หลอดไฟไม่ค่อยจะดีนะ
หลอดตะเกียบรุ่นเก่าครับประหยัดไฟ
<laughs> ไม่ไม่
คือมันไหลไหนอ่า
ไร้คุณภาพนะ
แม่งทำไม่สมจริงไงถ้ายิงหลอดไฟแตกนะโหเป็นอะไรที่เคี้ยมาก
สัตว์เอ้ยไม่ใช่ชีวิตจริงไอ้เหี้ย
นี่ครับ stage สองมาทางนี้นะครับ
คุณทาแล้วมั่วปะเนี่ย
เนี่ย
นะฮะเรา
เป็นโรคอะไรกันเนี่ยต้องปิดประตูก่อนเข้า
<laughs> มันมันเป็นยุทธการล่าผีนะฮะต้องปิดประตู
ป๊อกผีดิกลัวผี
อุ๊ย
กลัวผี
แล้วเราเปิดประตูนี้ทำไมวะเราเราเปิดแล้ว เอ้ยหรือเปิดประตูอื่นวะ เมื่อกี้กดปุ่มยังคุณผู้หญิง
อ๋อกดแล้วเนี่ย
เออแล้วมันเปิดประตูไหนวะ
เอ้ามันเอ้ากดแล้วมันจะเปิด
ปกติมันเปิดประตูในห้องเนี้ย แล้วครั้งนี้มันมันเปิดตรงไหนวะ
อ่า
อ๋อ
ถามโทรศัพท์
ชิบหายละ กูรู้ละห้องนู้นแน่เลย
ถาม iPhone เลยอย่างงี้
ห้องห้องตรงโอ้ยเสียงมาละ
ถาม iPhone เลย
Active the control panel
อ๋อมันมี การ์ด stage สอง
for the
อยู่อ่ะหาดิ
cell box
ตอนนั้นกูเจออยู่ห้อง stage สอง
gas station หาหา gas station
ก็นี่ห้อง stage สองไงที่เรามาเนี่ย
gas เปล่าเปล่ามันให้หาให้หาหนึ่งอะ gas station หนึ่งนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยโดนเจอ
เฮ้ย
ตกใจเลย ไอ้ร้อนนะ
โอ้โหนู่นยังวิ่งมาเต็มเลยรู้แล้ว
เราต้องทำตกใจ
ไอ้โรถเรานี่ไร้อารมณ์นะไม่เคยตกใจเลยเป็นโรคเหี้ยไม่รู้
โลกฉี่แตกเลยครับเห็น
โรคหัวแตกนะหัวชอบแตก
ตายเหรอ โอ้ยโลไม่เคยจะแม่นเนี่ยผีแฮะเออ ไงแกตาย
โอ้ยโทรศัพท์เข้า เปิดโทรศัพท์ดูภารกิจต่อไปนะครับไป Let's go to gas station three from there we should have access to other area
ยิงหัว ดิครับโล้น
อ่า
in
ทำไมต้องยิงหัววะ
this cell block
เปิดลูกศูนย์ไง
แป๊บนึงนะฮะ
อ้าว ใครเปิดออด
gas station สาม
เปิดออด
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับอ่าอ้าวเปิดเอาเฮีย อ้าวเปิดไม่ได้
อ้าวยูนิต
ประตูเปิดไม่ได้
ผีเปล่า เฮ้ยตอนนั้นนี่มันชั้นใต้ดินป่ะที่มีโรงอาหารอะ
เออเอ้ยนี่มัน station สี่ว่ะ
เออทำไมเรามาโผล่เนี่ย
นี่มัน station สี่สามอยู่ไหนวะสามอยู่ชั้นบน
ใช่ทำไมเรามาโผล่เนี่ย
มันเปลี่ยนไปเรื่อยแหละ
ฮ่า
นี่อะ
มันแรนดอมเปลี่ยนเรื่อยๆ
ทำกูเมา
ตกใจไปหมดเลย
หาไปหาลูกปืนปืนนี้
นี่ไง เราไปโอ้โหเชี่ย
ห้องนี้ฮะ
กระดังเลย
กุญแจเลยเพื่อน อุ๊ย นู่นฮะเรืองแสงอยู่นู่น ปิดแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยห้องห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนี่ปะเห็นอะไรปะ
ไปปืน
เห็นเห็นตัวนี้ปะหน้าห้องเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ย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  อ้าวยิงได้ด้วยเฮีย
ได้มันยิงทะลุกระจกได้อะไรเงี้ยเนี่ย
งั้นกูยิงทะลุเลย
เป็นเป็นเกมที่โคตรจะสมจริง
เอ้ากระจกปกติมันก็ยิงทะลุอยู่แล้วเวน
ปืนปืนจดกันปืนกลเก็บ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 
อุ้ยสัตว์ที่ลง ไอ้งก
เก็บให้หมด เปิดกุญแจดิ
อ้าวป้าป่ามาเยี่ยมมันแล้ว
ไอ้ตุดมึก
ปิดประตู
ไอ้ตุดมึกมันเปิดกุญแจได้ป่าวะ
ตายแล้วหน้าห้องเคลียร์ ออกได้อ้าวเฮียเหลือตัวหนึ่ง กูยิงแม่งผ่านเนี่ย
ไหนต่อครับ
เกมนี้นะกระสุนมีค่อนข้างน้อยนะต้องหาตามทางใช้อย่าเปลืองนะประหยัดด้วย
ประหยัดไม่ประหยัดไอ้โรมีกี่อีกกี่อันแล้วเนี่ย
อย่าเหมือนไอโรนนะฮะ อย่าเหมือน ไอโรนนี่
แม่ง เอาเลย
แป๊บนึง อ้าว
แข็งแม่ง
มันให้เรามาแล้วนี่เราก็กดปุ่มแล้วนี่ ทำอะไรต่อวะอ๋อเข้าเข้าไป
อ้าว อะไรอ่ะเอกาดอะไรเนี่ยไอคีบแพนเนลบอกอะไรเนี่ย
เอ้าเคียนี่อึดจังเข้าไปในห้องนี้
มันทางออกไหมหรอ
ไม่รู้ดิ ก็เราเพิ่งเปิดประตูเนี่ย
ผี ผี ผีเป็นระเบียบเนาะ
นั่นดิ เข้าห้องน้ำดีกว่าไหม
เป็นแถวเลย เอาเอาจะเข้าห้องน้ำเข้า
ไม่มีเหี้ยเลยเลยนะมีแต่เลือด ที่นี่โหดร้ายมาก ไม่เช็ดเลือดด้วย โอ้เอาจะวิ่งหากูอย่างเดียวอะ
เฮ้ย นี่
<laughs>
หวยโล้นแทน
กู กูโดนตลอดไอ้เค
พี่โล้นเรานะ ตอนนี้เวียนหัวหรือเปล่า
ดูดู
สุดๆอะ
เป็นคนที่ชอบเวียนหัวนะ หัวแตกเนี่ยหัวแตกแน่นอน อุ้ยข้างหลังอีกตัวหนึ่ง ยิงละ
ไม่ใครมียาบ้าง
ระวัง
มีมี
ไม่มีบอกแล้วนะ อยากต้านี่นะไอ้โล้น
มีมี เก็บไว้ใช้ประหยัดหน่อย
เราอย่าไปให้มันดิแอปก็ได้
ใช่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 เราไม่มีเราไม่มี เชี่ยมาก แล้วมันให้เรามาทำอะไรตรงนี้วะ From the vision set อ๋อนี่ไงเฟิร์ม
ฮะฮัลโหล
คุณผู้หญิงนะคะ ชื่อชื่อ ชื่อเฟิร์มนะเป็นเป็นป่าของเรา
ใครบอกเขาชื่อ Serafim นะฮะ สกาเฟิร์ม
อ่า
โอเค โอเค เรียก Serafim ก็ได้
ได้
สกาเฟิร์ม
มึงอ่ะ
อัพแหมมจะไขมองไม่เห็น
ขายเลย
ไหนไม่ออกอีกเหรอ
อ่ะมึงขายเลยขาย
กุญแจกุญแจจีนแดงนะครับ
เออว่ะ ขายไม่ได้ว่ะ
ห้องนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามันให้เราไปโรงอาหาร
เรามาผิดทางแล้วนะครับ ตอนนี้
ร้อย เฮ้ยนี่มัน stage อะไรเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงหน้าเนี่ย
เจ็ด
สองวะ
สองสอง เราต้องไป มันบอกให้เราไปสาม
ที่มาส่องแล้วเจอผีข้างนอก
ไปสอง
สักครู่นะครับ
<coughs>
เอาไงดีเนี่ยเกมนี้มันมันยาวนานหรือเปล่า
ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราไปตัด part ต้องไม่ต้องห่วงครับ